การทดลองตอนที่สองค่ะ การไตรเตรตหาความเข้มข้นที่แน่นอนของสารละลายมาตรฐานทุติยภูมิโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น secondary standard เนาะเด็กๆไปแบ่งมานะคะ จากด้านข้างกลุ่มละประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิลิตรนะคะ มาที่โต๊ะตัวเองเนาะเราก็จะเตรียมบิวเรตนะคะ ก็ ติดตั้งบิวเรต นะคะ กระดาษขาวอะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมให้เรียบร้อยนะคะ ตรวจสอบเนาะว่าก๊อกปิดหรือเปล่านะคะ เราก็จะเติมสารเข้าไปเล็กน้อยเพื่อกลั้วนะคะ กลั้วบิวเรตก่อนใช้งานนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อันนี้ก็ แลบที่ผ่านมาที่ผ่านๆมาก็ ใช้บิวเรตแทบจะทุกแลบเนาะก็ เหมือนเดิมนะคะ อ่าไขทิ้งนะคะ เพื่อชะสิ่ง ปนเปื้อนที่อาจจะอยู่ตรงปลายเนาะ เติมสารที่จะใช้งานจริงลงไปนะคะ ตั้งให้ตรงๆนะคะต่ำกว่าสายตาแล้วก็ เติมสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะสีม่วงเข้าไป เนื่องจากวันนี้เราใช้ความเข้มข้นไม่เยอะมากนะคะมันจะสามารถอ่านที่ท้องสารละลายได้นะคะกรณีเราใช้สารตัวนี้ที่แบบเข้มข้นมากบางทีเราจะต้องอ่านท้องบนขีดบนนะคะแต่วันนี้เราสามารถอ่านที่ขีดล่างได้นะคะอย่าลืมไล่ฟองอากาศที่ปลายนะคะ ตรงนี้ที่ปลายเนาะก็จัดการนะคะให้เรียบร้อย แล้วก็อ่านปริมาตรเริ่มต้นที่ระดับสายตานะคะ เด็กๆเห็นชัดเจนไหมคะว่า ขีดเริ่มต้นตรงไหนนะคะอย่าลืมเนาะทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ จดเริ่มต้นไว้ก่อนใช้งาน จากนั้นค่ะเราก็จะเตรียมสารละลายมาตรฐาน ปฐมภูมินะคะที่เราเตรียมไว้แล้ว นักศึกษาใช้บีกเกอร์ใบเดิมที่เราเตรียมตอนที่เราคนให้สารละลายนะคะมาใช้ซ้ำเนาะเราเตรียมสารละลายตัวนี้มาตั้งห้าสิบมิลลิลิตรเรามีสารมากพอที่จะใช้ กลั้วบีกเกอร์ค่ะ ก็คือเทออกมานิดนึงนะคะ ก็ กลั้วเพื่อที่จะใช้งานบีกเกอร์ใบเดิมซ้ำอะค่ะ เราไม่ได้มีอุปกรณ์ในตู้แลบมากมากพอที่จะใช้ใบใหม่เนาะก็ใช้ซ้ำก็ได้นะคะ ก็เททิ้งนะคะ เราก็จะเทสารละลายออกมา เพื่อที่จะ ปิเปตแบ่งใส่ขวดรูปชมพู่นะคะ ซึ่งเราจะทำการทดลองสามซ้ำเราก็จะต้องเตรียม สารละลายโซเดียมออกซาเลตสามขวดนะคะ โดยการปิเปต ปริมาตร ห้าจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตรนะคะ หนูก็ดูว่าหนูได้รับปิเปตขนาดเท่าไหร่ไป ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะวางขนาด สิบ มิลลิลิตรให้ หนูก็ดูด ห้าจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตรนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมเนาะ กลั้วก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ปิเปตของเราก่อนหน้านี้มันสะอาดมากพอหรือเปล่านะคะ กลั้วเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งที่บีเกอร์ทิ้งสาร ดูดสารละลายขึ้นมานะคะ เราจะเอา ห้าจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร เด็กๆก็ดูดให้เลยสเกลนะคะ อย่าลืมเช็ดปลายปิเปตก่อนปรับปริมาตรทุกครั้งนะคะ เราก็จะปรับปริมาตรที่ระดับสายตาของผู้ใช้งาน หยุดให้ได้เป๊ะนะคะ แล้วเราก็จะปล่อย ใส่ขวดรูปชมพู่ นะคะ เราจะทำทั้งหมดสามซ้ำเนาะ แต่จะสาธิตให้ดูแค่ครั้งเดียวนะคะ ที่เหลือเด็กๆไปทำเอา ในการทดลองวันนี้เราไม่มีการเติม indicator นะคะ เพราะว่าสารที่เราใช้ในการทดลองคือสารที่มีสีม่วง สารตัวนี้ทำหน้าที่เป็น self indicator ไปในตัวนะคะ การสังเกตการเปลี่ยนแปลงสีที่จุดยุติคือเราจะยึดการเปลี่ยนแปลงสีของสารละลายที่อยู่ในขวดรูปชมพู่คือเริ่มต้นจากสารละลายใสไม่มีสี เราจะไตเตรตจนถึงจุดยุติ โดยดูการเปลี่ยนแปลงจากใสไม่มีสีเป็นสีชมพูจางๆนะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับการที่เราใช้ indicator ฟีนอฟทาลีนในแลบที่ผ่านๆมาค่ะ เราเริ่มต้นก่อนที่เราจะไตเตรตเนาะ ปฏิกิริยานี้จะเกิดปฏิกิริยาได้เร็วได้ดีในสภาวะที่เป็นกรด เด็กๆจะต้อง อ่ะเขาให้เติมน้ำกลั่นเข้าไปอีกห้าใช่ไหมคะห้ามิลลิลิตรนะคะ เพราะเราใช้สารละลายมาตรฐานปฐมภูมิแค่ห้าบางทีมันอาจจะมีปริมาตรน้อยเกินไปในการทำการทดลองเขาเลยให้เติมน้ำเข้าไป ห้ามิลลิลิตรนะคะ โดยประมาณ เพราะฉะนั้นเราถึงใส่ ตวงด้วยกระบอกตวงได้โดยประมาณนะคะ แล้วเราก็จะเติมสามโมลาร์กรดซัลฟูริกนะคะ อีก ห้ามิลลิลิตรนะคะ อันนี้ก็เติมคร่าวๆนะคะ ไม่ใช่เป็นปริมาตรที่เราซีเรียสก็ผมก็ใช้กระบอกตวงตวงได้เลยนะคะ ปรับได้พอดี การไตรเตรตตอนที่สองนี้นะคะ เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดได้ดีในสภาวะกรดแล้วยังไม่พอ ยังต้องการการทำปฏิกิริยาที่อุณหภูมิสูงที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศานะคะ เด็กๆจะต้องมีการอุ่นสารละลายนะคะ จริงๆตรงนี้ลืมแนะนำเริ่มต้นนะคะ เด็กๆควรจะเตรียมเตาให้ความร้อนแล้วก็เปิดไฟรอนะคะ เตรียมเตาก่อนนะคะ เราก็มาเตรียมนี้ก็ได้นะคะ เราจะอุ่นให้ความร้อนจนกระทั่งเราจะทราบได้อย่างไรว่าสารที่เราเตรียมอุ่นพอหรือยังนะคะ เราจะสังเกตที่คอนะคะ ของขวดรูปชมพู่มันจะมีไอสารมาเกาะนะคะ เรารอสารที่อุ่นให้ความร้อนนะคะ อุณหภูมิได้ที่เนาะ เราจะเตรียมกระดาษสำหรับไปจับขวดที่ร้อนนะคะ ให้หากระดาษ ครึ่ง เอ สี่ นะคะ หรือจะใช้เต็ม เอ สี่ ก็ได้นะคะ เราจะพับ เพื่อที่จะใช้เป็น ที่จับขวดนะคะ พับ เล็กๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอามาเป็น ตัวกันความร้อนเวลาเราสังเกตที่ขวดนะคะ อันนี้ไอน้ำเยอะละ น่าจะเกิน ห้าสิบ เกินเจ็ดสิบแล้วนะคะ ก็ ป้องกัน ความร้อนโดนมือเราเนาะ เราก็จะจับแบบนี้นะคะ เราจะจับแล้วหมุนได้ด้วย อ่ะ ทุกคนอ่านปริมาตรเริ่มต้นของสารละลายก่อนใช้งานแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะ ไตเตรตขณะร้อนนะคะ ก็จะหยดสารละลาย ลงไปทำปฏิกิริยา ปฏิกิริยานี้นะคะ มันจะเกิดค่อนข้างช้าเนาะ เด็กๆอาจจะเข้าใจว่า อ่า เห็นสีชมพูอะค่ะ แล้วมันถึงจุดยุติ แต่จริงๆแล้วอาจจะยังไม่ถึงจุดยุติก็ก็ได้ มันต้องการการ เขย่านานพอสมควรนะคะ ต้องทำขณะร้อนนะคะ ถ้าหนูอุ่นมา สารละลายในขวดชมพู่ไม่ร้อนพอหนูมาไตเตรตยังไม่ถึงจุดยุติ อุณหภูมิมันลดลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่โอเคเนาะในการไตเตรต มันจะทำให้หนู ถึงจุดยุติหลอกอะค่ะ จริงๆแล้วยังไม่ถึงจุดยุติแต่มันเห็นสีชมพูอยู่ตัวนานขึ้น ซึ่งตรงนั้นจะไม่ถูกต้องนะคะ ถ้าไตเตรตนาน เราอาจจะกลับไปอุ่นอีกครั้งได้นะคะ ก็ ลองเช็คดูนะคะว่ายังได้ไหมนะคะ ยังร้อนไหม ขวดแรกก็จะใช้เวลาพอสมควร เพราะว่าเรายังไม่ทราบจุดยุติใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นขวดที่สอง ขวดที่สาม เด็กๆทราบแล้วว่าสมมติว่าใช้ปริมาตรที่จุดยุติ สิบ มิลลิลิตร เนาะ เด็กๆไขเลยค่ะ มาถึงขวดที่สองนะคะ ไขเลยเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแปดอะไรอย่างเงี้ย เร็วเลย แล้วก็ค่อยทำช้าๆตรงที่ใกล้ถึงจุดยุติ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำการไตเตรตนะคะ นะคะ อันนี้นะคะถึงจุดยุติแล้วเห็นไหมคะจะได้สารละลายสีชมพูจางนะคะ ก็อ่านปริมาตรสุดท้ายเนาะที่ท้องน้ำระดับตานะคะอย่าลืมสองตำแหน่งนะคะไม่งั้นโดนตัดแต้มเนาะก็จดปริมาตรสุดท้ายไว้นะคะ สารละลายสีชมพูเห็นไหมคะ ถ้าดูไม่ชัดก็ หากระดาษขาวเป็น background เนาะจะเห็นชัดเจนขึ้นเสร็จขวดที่หนึ่งค่ะหนูก็ทำซ้ำอีกสองซ้ำก็จะได้การทดลองทั้งหมดสามซ้ำในการทดลองตอนที่สองค่ะ